มา เจริญพรญาติโยม หลังจาก ที่ ได้มีการถกเถียงกันไปแล้วเรื่อง พระเครื่องมีพุทธคุณหรือไม่ ล่าสุดอาจารย์อุเทนก็ได้ออกมาแล้ว นะ ว่า พระพุทธคุณ พระ พุทธคุณในพระเครื่องมีอยู่หรือไม่ เดี๋ยวฟังคลิปไปก่อนเดี๋ยว อาตมาจะอธิบายยาวๆเลย ว่า ทำไมเขาถึงยุ่งเกี่ยวกันจังเลย <laughs> ทำไมเขาไม่สอนใครสอนมันเนาะ
นี่ก็คืออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมุสัมพุทโธภควาติ เพราะว่าเป็นไวยพจน์ เป็นพระนามที่สองของพระพุทธเจ้า ก็คือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่ว่าสถิตอยู่ได้ไหมเนี่ย สถิตอยู่ได้สิ ก็เพราะว่า นี้ก็เท่ากับเป็นไวยพจน์พระนามที่สองของพระพุทธเจ้า เราก็สามารถที่จะ ระลึกถึงพระองค์ด้วยคำว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมุสัมพุทโธได้ทันที ทำความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งสักหน่อยนะเบียร์ อย่าตัดสินอะไร เพียงแค่สายตามองจากประสบการณ์ของตน ต้องตัดสิน ทางด้านนามธรรม อาตมาเรื่องถึงเรื่องหนึ่งแต่ก่อนที่มีม่านเป็นสี ฟ้าอยู่เนี่ย อาตมาจ้างช่างที่มาติดม่านเป็นชาวคริสเตียน พอถามว่าเขาเป็นชาวคริสเตียนแล้ว อาตมาก็ถามเขาว่าคุณระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าก็ของคุณได้อย่างไร เขาตอบว่า ผมระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าก็ของผม ด้วยสัมผัสทัชชิ่ง เวลาที่ผมเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ตาม ผมก็จะนั่งสงบนิ่งแล้วก็ ระลึกถึงก๊อดพระผู้เป็นเจ้าของผม ด้วยการทัชชิ่งคือสัมผัสพระองค์ และผมก็จะได้คำตอบที่จะแก้ปัญหาผมได้ ชาวคริสต์ที่เขานับถือก๊อดพระผู้เป็นเจ้าของเขาก็อย่าไปดูหมิ่นเขาว่าก๊อดพระผู้เป็นเจ้าของเขาไม่มี ชาวคริสต์บางคนเนี่ยถ้า นับถือคริสตศาสนาด้วยวิธีสัมผัสทัชชิ่งอย่างนี้เนี่ย เขาจะแน่นแฟ้นกับพระเจ้าของเขา เราอย่าไปดูหมิ่นเขา ว่าพระพุทธเจ้าก้อนของเขาไม่มี เขายังสามารถที่จะสัมผัสทัชชิ่ง พระพุทธเจ้าของเขาได้เลย นี่แหละเดียเธอจะต้องมาสัมผัสทัชชิ่งอย่างนี้ ด้วยความรู้สึกที่เป็นนามธรรมของเธอ ไม่ใช่ใช้ตาที่มองเห็น ใช้ประสบการณ์ของตนแล้วไปบอกว่าในวัตถุมงคล พระเครื่องพุทธรูปไม่มีพุทธคุณธรรมคุณสังคุณ คุณพระศรีรัตนตรัยสถิตอยู่ในนั้น ยืนยันอย่างชัดเจนว่าในพุทธรูป ในพระเครื่อง ไม่มีพุทธคุณอยู่ในนั้น อันเนี้ย เข้าใจค่อนข้างจะผิดอย่างมหันต์เลยนะ และเป็นอันตรายด้วย เพราะเข้าข่ายไปลบหลู่ดูหมิ่น พระพุทธรูป ซึ่งเป็นปฏิมาหรือปฏิมากรอุทิศกับเจดีย์ของพระพุทธเจ้าแท้ๆ ถ้าว่าพูดได้ถึงขนาดนั้นน่ะ ลองดูไหม ที่คิดว่า พระพุทธรูป พระเครื่องวัตถุมงคลไม่มีพุทธคุณอยู่ในนั้นอย่างแท้จริงเนี่ย เอามาวางไว้อยู่ตรงหน้า แล้วเบียร์สามารถที่จะเหยียบย่ำได้ไหม กล้าไหมที่จะเหยียบย่ำพุทธรูปพระเครื่องวัตถุมงคลที่เขาทำมาเป็นอย่างดีนั้น มันก็มีกรณีตัวอย่างนะ จำได้ไหม หลวงพ่อวัดสามแยกนะ ชื่อว่าเกษตร ที่เขาปฏิเสธว่านี่คือไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็นแค่วัตถุอย่างหนึ่งเป็นทองเหลืองอย่างหนึ่งแต่นั้นนะ เขาเก็บความรู้สึกเอามาไว้ อยู่ตลอด 20 ปีที่จะบอกว่านี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็นเพียงแค่ทองเหลือง วัตถุอย่างหนึ่งเท่านั้น แล้วต่อมา หลวงตาเกษมที่วัดสามแยกนั้น ก็ถึงกับทำการลบหลู่ดูหมิ่น เอาเท้าไปเหยียบพระพุทธชินราชองค์จำลอง ที่ไม่ใหญ่ไม่ใช่พระพุทธชินราชอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ไปเหยียบย่ำแล้วก็ชี้หน้าด่าว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้า และสุดท้าย พระเกษม เจ้าวาดวัดสามแยก ทางจังหวัดเลยกระมัง เป็นอย่างไรล่ะแม้เป็นไปไม่ใช่หรอ แม้เป็นไปถึงขนาดว่า ต้องอาบัติปาราชิกเลยนะ จะต้องสิกขาลาพจน์
คือ จะพูดนี้ถึง เรื่องพระเครื่องใช่ไหม ถ้าเอามาเหยียบ หรือเอามาลบหลู่หรือไปชี้หน้าด่าแบบนู้นแบบนี้ มันต้องโดนคดีอยู่แล้ว ท่านไปท้าโยมแบบนี้มันก็ไม่ได้มันไม่มีใครเขาทำกันหรอก ทำไมก็งงนะทำไมแกไม่ปล่อยไม่วางเรื่องนี้สักทีนะ ถ้า คือเราสอนใครสอนมันไปเลยนะ คือมันไม่ต้องมายุ่งมาเกี่ยวอะไรกันกับเขาเลย คือโยมเขาจะไปยังไงมันก็เรื่องของเขาไอ้พระเรานี่เอาศีลเราทำดีกว่า ดีกว่าให้เขาไปหลงงมงายในไอ้วัตถุ มงคลแบบนี้ มันจะดีกว่าเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาบอกมากล่าวกันดีกว่า ดีกว่าไปท้าทายแบบนู้นไปท้าทายแบบนี้ ยิ่งไปท้าทายคนก็ยิ่งมองพระอย่างเราต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะอะไรมันเหมือนไปอยากไปชนะ ฆราวาสแบบนั้นนะ ท่าน คือ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นผมฟังจนจบ คราวนี้ก็จะยกขึ้นมาว่าพระเครื่อง มันไม่มีพุทธคุณไม่มีพุทธคุณคือเบียมจะสื่อว่า อย่าไปหลงงมงายใน วัตถุมงคล คือ มันจะไม่ให้คน พูดง่ายๆคือราคามันสูงอ่ะ ก็อย่าไปเสียเงินไปซื้อตรงนั้นให้มันเดือดร้อนแบบเนี้ยมันจะสื่อไปแบบนั้น มันไม่ได้ไปด้อยค่าเลยฟังก็รู้เรื่องว่ามันไม่ไปด้อยค่า ฟังจริงๆเนี่ย คือโยมเขาสื่อกันบอกว่า ถ้า ราคามันแพงเกินไปเขาทำขึ้นมาทุกวันนี้มันไม่ได้เพื่อแจกแล้วมันเพื่อจำหน่ายแล้ว มันจะเป็นพุทธพาณิชย์ไปซะมากแล้วทุกวันเนี่ย เขาก็เลยเอ่ยถึงเรื่องพระเครื่องเฉยๆเขาไม่ได้โจมตีหรอก ใครจะทำก็ทำไป เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยก็เห็นมีคนทำกันเยอะแยะก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คืออยากไปชนะกันทำไมกันล่ะ พอมันอยากชนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหม พระปีนเสาออกมาจากดีเบียดอยากชนะอยากชนะนะ มันชนะที่ไหนล่ะ มันไม่มีใครชนะหรอกถ้าอยากจะชนะจริงๆต้องเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของมาสอน ให้มันดีกว่าเขา คนถึงจะได้กลับมาฟังคนถึงจะได้กลับมาฟัง แต่นี่ถ้าไม่เอาคำสั่งสอนของมาแล้วก็ไปคัดงานเขาอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นพระยังไงก็เสียเปรียบโยมอยู่วันยังค่ำ เพราะอะไร เพราะเราจะพูดจะจาอะไรเราเป็นพระมันพูดไม่ได้ ดีแล้วที่เขาออกมาพูดแทนเรานะมองในมุมที่เขาดีๆครับ อย่าไปมองแต่มุมที่มัน มองไปมองมามันจะทำพระให้พระเราต่ำลงไปเรื่อยๆต่ำเราลงไปเรื่อยๆนะครับ เอาหลักธรรมคำสั่งสอนเอา ท่านเก่งพระไตรปิฎกท่านก็ยกพระไตรปิฎกวางปึ้งมาเลยหลักธรรมคำสั่งสอนแบบนี้แบบนี้ ไม่ต้องไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรกับโยมเขาเลย การเปรียบเทียบนะ ท่านบอกว่าเซลแรงนะ ที่เป็นกรเป็นอะไรไปเหยียดสีผิวไปเหยียดอะไรกันนะ มองดูคักๆมันจะเป็นบูลลี่กันไปซะด้วยซ้ำนะไอ้เรื่องสีผิวนี่ คือแบบนี้มันก็ไม่สมควรที่จะเอาออกมาเผยสื่อแล้วผมว่านะ ประเภทการเหยียดกันนี่นะ กรณีแบบนี้นะ คือทำไมผมถึงพูดเกี่ยวกับท่านไว้ เพราะว่าถ้ามุมมองท่านกับผมมันชักจะไม่ตรงกันไปเรื่อยๆ <laughs> เอาหลักธรรมคำสั่งสอนมาดีกว่า บางคนเก่งพระไตรปิฎก บางคนเก่งพุทธวจนะ บางก็ยังยกขึ้นมาถกมาเถียงกันอยู่เรื่อยเลยว่าหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนั้น มันดีหมดทุกเล่มเลย ใครจะยกเล่มไหนขึ้นมาสอนก็ได้สอนให้คนเป็นคนดี สอนเลยทุกคนมีโอกาสสอนได้สอนเลย เนาะ คือเราอย่าไปเอา จิ๊บจิ๊บย่อยๆไอ้ที่มันจะเป็นแบบ ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยคนทั่วไปเขาไม่มาใช้ชีวิตประจำวันหรอกไอ้เรื่องพุทธคุณอะไรเนี่ย เอาเรื่องที่ ศีลเลยที่จะไปผิดเอาอย่างนั้นดีกว่ามันจะ เอาเรื่องศีลเอาเรื่องธรรมะใกล้ๆตัว ยิ่งท่านแสดง ให้เข้าใกล้ท่าน ยากเท่าไหร่คนก็ยิ่งจะออกห่างไปเรื่อยๆ ยิ่งเข้าใกล้ท่านยากคนก็ยิ่งจะห่างออกไปเรื่อยๆ เป็นไปไปมาๆเขาจะไม่ยอมรับซะเลยคราวนี้ มันก็จะเกิดประเด็นขึ้นอีก ประเด็นของพระปีนเสาจบไปแล้วประเด็นท่านนี่มันยังไม่จบอีกแทนที่เขาจะไปขอโทษท่านแล้ว ท่านกลับมาสร้างประเด็นใหม่อีกแล้วนี่ สร้างมาเพื่ออะไร หลังไมค์ ออกหน้าสื่อ <laughs> ออกหน้าสื่อไปแล้วคนมันก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ตามสื่อตามสาธารณะ เราเห็นสิ่งนี้ไม่ถูกเราก็ยกขึ้นมาว่ามันไม่ถูก เหรียญมันมีสองด้านเสมอ มีคนด่ามันก็ต้องมีคนชม ถ้าไม่มีคนด่าเลยก็คือคลิปนั้นไม่มีใครดูเลยแค่นั้นแหละ จริงไม่ทัน หยุดการเอาชนะโยมเขาซะ ยิ่งอยากชนะเท่าไหร่ยิ่งแพ้มากเท่านั้น ผมเชื่อได้เลยว่า ยังไง พระไม่มีทางชนะโยมได้แน่นอน ผมเชื่อได้เลย เพราะว่า สถานะคำพูดที่ใช้มันต่างกันมาก เราจะชนะโยมได้ก็คือ ความดีของเราเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแค่นั้นครับ การเถียงกับโยมเราไม่มีทางชนะได้เลยครับ ผมฝากกลับไปคิดด้วยนะท่านนะ